สวัสดีครับอยู่ในเกม Roblox อยู่กับ map อะไรเนี่ย map ขุดนะ มา มันแจก spin ฟรีไป4ครั้ง ต้องมาสุ่มก่อน อุ้ย100เพชรครับ มาอีก3ครั้ง เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ได้อีก3เป็น5โอเค อุ้ย100เพชรอีกแล้ว มาหน่อย ได้ฟรี1ไงต่อโอ้75เย็ดเค ดวงดีจัดวันนี้ ได้อะไรอ่ะ ต้องบังทำแปะซะอะไรวะ โอ้ย12เหรอ แสดงว่าได้สปินมา โอ้ว้าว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  ว้าวเลยนี่ก็ว้าวอีกครับ snow ครับ snowball เลยเอาอีกดิน้องชาย น้องชายเล็ก โอ้โห โอ้โหมาอีก1ฟรี มาอีก100เพชร100เพชรจัดมาน้องชาย มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว โอ้ กดเล่นฟรีอะมาหน่อย โอเค2,500นะ มันจะมีเงินกับเพชร250เพชร อีก3ครั้งมา1,000 1,000ไงต่อน้องชาย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ น้องๆหนูๆ250โอ้หมดแล้วครับ ลืมไปโอเคกดออก7แพด รางวัล รายรับ โอเค กดผิดขอเที่ยวดี มา อัปเกรดได้นะนี่เป็นเจ้าของแล้วอันนี้กำลังใช้งานอยู่ เอาอันนี้แหละ นี่เหล็กอันนี้ไม้อันนี้เหล็กสโตน 2,500ซื้อนี่ดีกว่า มาน้องชาย โอเค ใช้เงินเท่านั้นนะซื้อ โอ้อีเวนต์ ไปแพทสุ่มมา สุ่มมา ว้าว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 คริสตัล คริสตัลเหรอ common มาหน่อย โอเค ไม่เป็นไร มากำลังใช้งานอยู่ เอฟเฟกต์ล่ะเอฟเฟกต์ต้องใช้แร่ โค้ดไม่มีครับ รางวัล รับ ยังไม่ขุดเลย ลองรอดูใช่ไหม ไปขุดก่อนขุดก่อนก็ได้นั้น มาเราไปขุดกัน โว้ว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  โอ้ขุดนี้ก็ได้ มาครับ ไม่ได้ ต้องทำไงอ่ะ เอส แล้วก็ต้องทำไงมันกินเข้าได้มันกินเข้าอ๋อนี่ไง มาครับ กดอะไรซ้ายดี เอส เอส เริ่มขุดเริ่มขุดครับ เจออะไรเนี่ยทองทองเนี่ย เฮ้ยทองเราจะแพดบินได้จะแพดต่อยได้ ชึบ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  ติดอะไรเป็นไร กดค้างจะแพดกดค้าง รู้สึกว่าจะบินเร็วนะ จะสูงขึ้น แต่พลังงานใช้โคตรเยอะเลย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบมาหน่อย เฮ้ย มาหน่อย ถึงยังถึงยัง ถึงยัง ถึงยัง อีกชั้นหนึ่ง หมดก่อน พลังงานหมดก่อน โอ้ยรอชาร์จ โอ้เวรกรรม ขุดแรงอยู่ ยันขุดไม่ได้เด้ ขุดไม่ได้อ๋อ อันนี้คืออะไรน้ำเต้าปูปลา หม้อปีปอบ เย็ด ไม่รู้เลย เฮ้ยสมบัติ โห หาต่อไป ต่อไปนักขุดนักขุดนักขุด อ๋อเจอโถง เฮีย โหแล้วไปไงอะ ไปไงอะ ทำงูหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเจออะไรวะ ดวงวิญญาณหรือเปล่า แล้วกูหลงเลยทีนี้เรียบร้อย นี่ไง นี่ไงที่เดิมละ เดิมที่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 เดิม เหมือนจะห้ามขุดนะ ฮึบฮึบฮึบ ไงต่อ ต่อละ อืม อืมเฮ้ย เจอทรายเจอทราย โอ้โหโอ้โห เป้าหมายคือที่ไหน เออ ตอนนี้ความลึกที่123 เมตร เฮ้ยเจอเพชรเจอเพชร โอ้ เออ โอ้ไม่ สปินมาละ มีอะไรให้รับไม่มี อ่ะอัปเกรดกัน ตอนนี้มี34,000นะ35,000ทอง โอ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย ไปไปน้องชายไปน้องชาย เอ๊ะได้อะไรได้ได้สมบัติใหญ่ สมบัติใหญ่สมบัติใหญ่ โอ้ย ยิงขุดยิงลึกยิงขุดยิงลึกเฮ้ย อ่านคนนี่หว่า เฮ้ยหม้อผีปอบ หม้อผีปอบ ได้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 กำลังไป ได้กำลังไป กำลังไปกำลังไป มาหน่อย อืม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 ชาร์จก่อน โอ้ไอ้นั่นไป600 เมตรเลย โอ้ไม่ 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 โอ้ยเจอหินว่ะ ไม่ธรรมดานะชั้นนี้ โอ้ ไงต่อโอ้โอ้ โอ้ มันไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ รับ quest ก่อน มา ต้องเปลี่ยนแล้วแหละมา ทองบ้างนี่ที่ขุดทองเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยสมบัติ มาครับน้องชาย น้องชาย ฮ่าฮ่าได้เลย เยสได้เพชรได้ทอง โอ้โอ้ มาหน่อยอุ้ยคืนทุนไวมากเลย เฮ้ยเจะเพชรเจะเพชร เจะเพชร โอ้โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไม่ ไม่ขึ้นไม่ได้ไม่เอาได้แล้ว โอ้ ลงไปไกลเลย ฮะ โอ้ย obsidian เหรอเนี่ยขุดไม่ได้ อืม อืม ขุดได้เฉยอะ โหเราลงมาลึกนะเนี่ยเฮ้ย แต่ข้างล่างมีของฮึบฮึบ ฮึบฮึบ100,000 100,000เออเอออัปเกรดกัน500,000ได้อะไรอุ้ยเยอะมาก500,000ยังไม่ถึงเลย โอ้ชั้นอะไรเนี่ย bluestone วะ อึ๊บอึ๊บโออึ๊บโออึ๊บโออุ้ย อืม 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 แล้วเวลาขึ้นขึ้นไงเนี่ย ยากเลยดิ ขุดอุ้ยลาวาลาวา ลาวา โอ้ เริ่มไม่มีของแล้วสิ โอ้500 เมตร500 เมตรจากพื้นดิน โอ้โอ้อืม ขุดหน่อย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  ขุดหน่อยขุดหน่อยแล้วไม่เห็นของเลย โอ้ ฮึบ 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 มาหน่อย อืมอืม เราขุดได้ คืออะไรวะ แดงแดงละแดงแดงละ600 เมตรเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป มา auto auto เลย อ้าวเป็นไงเป็นกัน ไงเป็นการเป็นไงเป็นการอ้าวไงเป็นการดูซ้ายดูขวา โอ้โหลึกนะเนี่ยลึกนะเนี่ย เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด ไหนรางวัลอะโอ้โห โอเค พอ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 ก่อนพอก่อนพอก่อนพอก่อนมึงขึ้นไปทำไม ไกลจุง น้ำเต้าผีสิงโอ้ได้เงินแคสเว้ย เฮ้แค่ ในที่สุด พิชิต600 เมตร ฮ่าฮ่าฮ่า